หนูต้องเรียนพิเศษอะครับ หนูไม่มีเวลาทำตัวไร้สาระครับ
อุ้ย อุ้ยพูดเหมือนกระทบเราเลยเนาะ
อุ้ยเจ็บ
โอ้ยมันเจ็บลึกเข้าไปในทรวงอกอะ พร้อมมั้งอะ
พร้อมแล้ว
เตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว
แล้วผู้ของยางอะเตรียมยัง
เออยังไม่ได้เอาเลยชีต้าเอามายัง
ยังเลย
จะมองอะไรกันอะแยกย้ายกันไปดิเดี๋ยวจะมืดแล้วเนี่ยเร็ว
ไป
ไปเร็ว
โห อย่างเงี้ยโตขึ้นมันแน่
เฮ้ยเฮ้ยหนูหยุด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 
ป้าจะมาอยู่พวกเราทำไมเนี่ย
ใช่ป้าน่ะเพลงกำลังบิ้วเลย
เนี่ยป้าจะมาขัดพวกเราทำไมเนี่ย
อีหนู จะไปไหนกันดูดิทั้งกระเป๋าทั้งห่วงยางเต็มไปหมดเลยอะไปไหนอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะไปทะเล
ใช่ป้าพวกเราอะกำลังจะไปบางแสน
ไปเล่นทะเลครับป้า
สนใจไปด้วยกันไหมป้า
ฮะบางแสนน่ะเหรอทะเลเหรอเฮ้ยไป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 ป้านะยังไม่เคยไปเที่ยวทะเลเลยอะป้าไปด้วยแต่พวกเรารอป้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวป้ามา
เฮ้ยป้าเขาไปไหนของเขาเนี่ย
ไม่รู้ดิสงสัยน่าจะไปเอาอุปกรณ์มั้ง
งั้นนั่งรอป้าเขาตรงนี้แหละเดี๋ยวก็มา
นั่งรอ
นานไปแล้วป้าเขาไปไหนของป้า
จริงนานจริง
โอ้ยนานแล้วเนี่ยมันจะมาเนี่ยจะได้ไปไหมเนี่ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูป้าดิ
โหสีเสื้อโคตรเด่นเลยอะ
โอ้โหถ้าไปท้องนานะควายขิดแน่
อีหนู ป้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะป้างั้นไปดิ
ใช่
ไปดิป้าเนี่ยเดี๋ยวมืดแล้วเนี่ย
จริง เนี่ยอย่าไปบางแสนเนี่ยเร็ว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 
ไป
มา
ไป
จะไปไหนกันครับเนี่ย
เอ้าอีหนู
อ้าวซีซ่า
เอ้าพิซ่า
สวัสดีครับทุกคนจะไปไหนกันหรอ
อ๋ออีหนูป้าจะไปบางแสนป้าจะไปเล่นน้ำทะเลไปกับป้าป้า
ใช่ไปด้วยกันไหม
ไปเล่นน้ำกัน
ใช่ไปเดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวคนอาจจะได้สนุก
ก็อยากไปครับ แต่หนูมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะครับ
ทำอะไรต้องรับผิดชอบหน้าที่อะไร
หนูต้องเรียนพิเศษอะครับ หนูไม่มีเวลาทำตัวไร้สาระครับ
อุ้ย อุ้ยพูดเหมือนกระทบเราเลยเนาะ
โอ้ยมันเจ็บลึกเข้าไปในทรวงอกอะ
ถ้าหนูว่างหนูจะไปไร้สาระด้วยนะครับ แต่วันนี้หนูขอไปเรียนก่อน บ๊ายบาย
อุ้ยหนู ตั้งใจเรียนนะ
ครับป้า
โอ้ยเหมือนประชดเรายังไงก็ไม่รู้สรุปแล้วเราทำตัวไร้สาระเหรอ
พิซซ่าเป็นไงล่ะป้ารู้เรื่องในซอย
เรื่องอ่ะ
แต่อีหนูเนี่ยมันน่ารักนะ
ใช่ป้า
เจอทุกวันเลยอ่ะไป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 เสียเวลาไปไปเร็ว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 
ไปป้าเร็ว
เนี่ยเหรอเขาเรียกว่าน้ำทะเลโอ้โห ป้าไม่เคยเห็นเลยอะอีหนูอุ้ยแต่ทำไมลมมันแรงอย่างเงี้ย
โห ป้าอายุขนาดนี้เราไม่เคยมาทะเลจริงเด็ก
เออ
ไม่เคยก็ป้าเกิดมาป้าก็เห็นเขาแล้วว่ะไม่เคยเห็นทะเลเลยอะโอ้
โอ้วันนี้ลมโคตรแรงเลยอ่ะ
เออลมแรงมากอ่ะ
เฮ้ยอีหนูป้าไม่รอแล้วนะป้าไปดูน้ำทะเลก่อนแล้ว
โห ลมก็แรงคลื่นก็แรงอ่ะ
เออเอาไว้เล่นวันอื่นดีกว่าพวกเรามันอันตรายอ่ะ
ก็เล่นมันอื่นดีกว่ามันอันตรายอ่ะ
โห น้ำทะเลสวยอะแต่เสียดายวันเนี้ยคลื่นแรงไปหน่อยไหนลองชิมซิว่าน้ำทะเลรสชาติมันเป็นยังไง โคตรเค็มเลย
เฮ้ยน้ำขิงป้าเขากินน้ำทะเลด้วยอ่ะ
สงสัยป้าเขาไม่เคยมาทะเลจริงๆแหละ
ไงป้าเค็มไหมป้า
เค็มสีหนูแต่วันเนี้ยป้าว่าป้าขอถอนตัวป้าเล่นน้ำไม่ไหวหรอกดูดิคลื่นแรงขนาดเนี้ยพี่หนูว่าไงอะ
ป้าก็เราว่าอย่าเล่นดีกว่ากลับดีกว่าป้ามันอันตรายอ่ะ
ป้าขึ้นมาเถอะเนี่ยคลื่นโคตรแรงเลยเนี่ยอันตรายป้า
กลับดีกว่า ขึ้นมาแล้วป้า
ไปไปอีหนู
วันนี้ไม่ work เลยป้าเดี๋ยววันหลังเอาพวกหนูพามาใหม่นะ
เออป้าก็ว่างั้นนะไม่น่าเล่นเลยอะลมก็แรงคลื่นก็แรงอันตรายอะแต่ป้าก็เสียดายอะมาบางแสนครั้งแรกอะไม่ได้เล่นน้ำเลยอะโอ้แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะอยู่แค่นี้เดี๋ยวเรามาใหม่
ไม่เป็นไรหรอกป้าเนี่ยเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้บางแสนนะอยู่ใกล้แค่นี้เอง
ใช่ป้าเดี๋ยวค่อยมาวันที่ไม่มีลมดีกว่า
ป้าก็ว่างั้นเถอะป้าเราไปเล่นเดินเล่นตรงนู้นดีกว่าป้าถ่ายรูปกันดีกว่าป้า
ได้ป้า
ป้าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วป้า โอ้เสียดายอ่ะอีหนูไปบางแสนครั้งแรกอ่ะป้าก็ไม่ได้เล่นน้ำอ่ะดูดิคลื่นดันแรงซะงั้นน่ะ
อืมใช่พวกเราใส่เต็มห่วงยางไว้ก็อดเล่นเหมือนกัน
ใช่ เสื้อผ้าก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรหรอกป้าบางแสนอยู่ใกล้นิดเดียวเอง
จริง
โอ้เดี๋ยววันหลังเราค่อยไปใหม่ละกันโอ้อีหนูป้าถามเลยหน่อยดิ ในซอยอ่ะเขาไม่เปิดไฟหรอทำไมมันมืดเนี่ย
ในซอยอ่ะมันก็เปิดไฟนะป้าแต่ที่มันมืดอ่ะก็เพราะแว่นป้าไงป้ายังไม่ถอดแว่นเลย
อ้าวเหรอเออป้าก็ว่าทำไมมันมืด เออสว่างจริงๆด้วย
อ้าว กลับกันมาแล้วเหรอครับ สนุกไหมครับ
โอ้ยสนุกเลยล่ะอีหนูลมก็แรงคลื่นก็ใหญ่ป้าไม่กล้าเล่นหรอกน้ำอ่ะหูยน่ากลัว
ก็ไม่รู้หรอกครับว่าบางแสนลมแรง หัดดูข่าวบ้างนะครับ
อุ้ย หูยอีหนูช่วงเนี้ยป้าก็ไม่ค่อยได้ดูข่าวอ่ะช่วงเนี้ยป้าติดมากเลยนะในช่อง YouTube อ่ะช่องชีต้าพาชิวอ่ะสนุกมากว่างๆอีหนูไปดูนะช่องเนี้ยสนุกเออแต่ป้าว่ามันก็ดึกมากแล้วว่าไปกลับบ้านกันเถอะแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับป้า
ไปไปไป
สวัสดี
วัน
สวัสดี
ดี
ค่ะป้า
ครับ
ไปอีหนู
สวัสดีครับ
ป้าไปส่งที่บ้านอุ้ยดึกๆป่านนี้เพิ่งจะเรียนเสร็จเนี่ยนะจะไปเป็นด็อกเตอร์หรือไงเราเนี่ยอุ้ยชักจะเก่งเกินไปแล้วนะโอ้ยดู